กินแม่งรำคาญ เฮ้ย ตะกะอีกแล้ววะท่านผู้ชม ผมชอบ ผมชอบตะกะ ผมชอบกิน อร่อย ทีเด็ดอ่ะ เฮ้ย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  นอกระยะ นอกระยะ เดี๋ยว
เฮ้ยรีบ report จังอะ
ทำไมรีบ report จังเลย
ยังไม่ดู sniper เลย
โอ้โหจะถึงอยู่แล้ว
น่ากลัวมากเลยอ่ะหนูหนีอยู่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันมาทางซ้ายล่างใช่ไหม
พี่โซ
ซ้าย
ก็นั่นแหละแป้งโดนยิงต่อหน้าต่อตาพี่เลยอ่ะ
ตกใจตกใจมือลั่น
รีบโหวตจัง
เอาถ้าไม่รู้สิมันติดไงพอตายปุ๊บก็เลยโหวตปั๊บเลยอ่ะ
ตกใจเหรอตกใจเหรอ
ใจตกใจเดี๋ยวเลิกลากต้องดูก่อน
พี่โซร้อนตัว
ต้องบอกว่า
ไม่ไม่คือคือพี่พูดตรงนี้เลยว่าพี่เป็นคนดี แล้วก็คือทัชชี่หรือเปล่า
เฮ้ยแต่คนดีเขาไม่พูดว่าตัวเองเป็นคนดีกันนะพี่
ไม่ไม่พี่เป็นคนดีที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วพี่ก็โสดเด้อ
อ๋ออ๋อโอเค
แล้วคุณฆ่า
ป๊อปกันตายเหรอ
แล้วพวกพวกคุณฆ่าไอ้สองคู่ไอ้คู่นี้ไปหมดเลยนะ ไปทั้งครอบครัวขาดเรือเรือปังนะปังตามไป
อย่าหนูหนีอยู่
คนต่อไปเป็นปรางแน่เลยผมสังเกตรูปแบบของฆาตกรเนี่ย เขาจัดการ
อะไรวะ
ครอบครัวเดียวกัน
งั้นผมจะปล่อยฆาตกรทำงานไปก่อนดีกว่าถ้าอย่างนี้
เอายังไงครับเอายังไงครับ
ไม่รู้เลยอ่ะไม่มีอะไรเลย
ข้ามไปก่อน
ไม่มีมูลอะไรงั้นอ่ะ
ข้ามข้ามอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่โหวตทัชชี่ก่อนนะ
โคตรไม่มีมูล
พี่ก่อนวะ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าการฆาตกรแบบ Family Tree
ยังไม่ได้อมเลยท่านผู้ชมอยากอมชิบหายเลย ว่ะ หาจัง หาจังโว้ย หา เออ แดกแม่งตรงนี้เลย ไม่ได้ ลงอีกแล้วบุญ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 ทันปะวะ ผมว่าไม่ทัน ผมว่า กูคอนเทนต์อีกแล้ว
อ้าว
ยังไง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้มาหนีตายมา
หนีจากอะไรครับ
พี่รู้เลยว่าหนีใครหนีพี่ไม้แน่ๆเลย
เอาพี่ไม้ออกไปพี่ไม้มันกิน
ไม่ไม่ใช่แล้ว
มันกินเลยหนูหนีตาย
พี่เห็นอยู่
มีอะไร
มาวิ่งอยู่
จะอุทธรณ์ไหมครับพี่ไม้
เสียงหอบหนู
ตามันเป็นคนกินตะขา
อุทธรณ์ก่อนไหมครับ
ไม่
ผมขอใช้ทนาย
พี่เห็น
ใช้ทนายนะครับผม
ทนายครับทนายทัดมาเลยครับ
โอเคครับ อนุญาตครับผม
ทนายทัชชีมาเลยครับ
เนื่องจาก
ไอ้ปางมันโบ้ยแล้ว
ฮะ
หนูไม่ได้
โบ้ยเหรอ
ไม่ได้โบ้ย
พี่ไม้ครับ
พี่ไม้แน่นอน
สั่งว่าเป็นพี่ไม้ครับเคาะ
เคาะเลย
ไม่ใช่
พี่ไม้
ผมว่า
กิน
ผมว่าสมนี
ไม่พี่ไม้กินดูนะต่อไปจะไม่มีใครตายเพราะก็โดนกินอีกจะโดนฆ่าอย่างเดียวเชื่อพี่ไม้กิน
เพราะปางเป็นคน
ตะกิดยังไม่ได้กิน ติดรูตู้ตู้ตูดจะดิ
แล้วคุณกินใครไม่กินคุณกินพี่กินอีกแล้วอะทำไมวะ
อร่อยอร่อย พี่กินอร่อย
ไม่อร่อย หนังเหนียว
พี่ไม้เป็นคนกิน
ไม่เชื่อหรอกว่าจริง เราขโมยได้ไหมเป็นวิญญาณอะเราขโมยวิญญาณได้ไหมบุยสองหนึ่งไม่กินไม่ได้อ่ะ อยากกินอ่ะโอ้ย
No.
อะไรกัน เอ้ย ไม่มีใครหรอก เฮ้ย โซ มันมี <laughs> เฮ้ย โซเป็นจอมขมือบเอ้ย ไม่ใช่ จอมขมือบก็กูกูนี่หว่า หลอนหลอน ผมเมื่อกี้ตะฆาตกรไม่ไงนั่นนะ วิญญาณตามตรงนี้เยอะ แสดงว่ากลุ่มนี้มีอะไร กลุ่มนี้ต้องมีบางอย่าง เอาว่ะ กลุ่มนี้สามคนตรงเนี้ยสักคนละ ว่าผมว่าที่เหลือไม่ตายหมดแล้วมั้ง เฮ้ย
พี่แจงทำแน่เลย
ฮะ
พี่แจงท
ฉันไม่ได้ทำเราวิ่งมาด้วยกันฮัลโหล
ำไม่ไม่พี่แจงทำพี่แจงทำพี่โซพี่แจงท
เราอยู่กันมาตั้งแต่ห้องไฟแล้วนะไอ้ปามี
ไม่
ปาแท็กซี่มี
ว่าเป็นฆาตกรเหรอ
มีฉัน
แสดงว่าผมเป็นฆาตกรด้วย
แกมาโบยฉันคืออะไรเราอยู่กันสามคน
ำแต่เราอยู่กับพี่โซมาตั้งนานแล้วนะ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
แล้วพี่โซหายไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฉันไม่ได้
พี่โซหายไปตอนไฟดับ แล้วฉันวิ่งมากับพี่ทัศน์สองคนใช่ไหมพี่ทัศน์
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ เราวิ่งกันมาสามคนค่ะ
สองคน
สาม
เราวิ่ง เราวิ่งกันสามครับ แต่ว่าคนที่สามมาช้าสุดพร้อมกับพี่โซ
ไม่ใช่
ผมว่าสีนั่นก็คือสีขาวนั่นเอง
แกเป็นคนท
ไม่ป้าพี่ชาโมเป็นคนฆ่าทำไมแกโวยฉันน่ะ
ำแกเป็นคนทำแน่เลย
เราอยู่กันสามคนแกโทษฉันคืออะไรอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ยแต่เรา
ผมเชื่อ
แต่เราอยู่กันสามคนนะ
ผม
หรือจริงๆพี่โม่วะ
มั่วไงปามันมั่วทุกรอบแหละ
เฮ้ยแต่พี่โม่พี่โม่อยู่ไหน
มั่วทุกรอบ
พวกคุณทั้งสองคน
โอ้
เฮ้ย
ได้แน่เลย
เอ้ยแล้วแล้วโอ้โหอะไรทัชชี่โอ้โหอะไร
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า
ทัชชี่โอ้โหทำไม
โอ้โหถูกแล้ว โอ้โหถูกแล้วเว้ย
พี่กิตด่าทำไมอ่ะ
ไม่แล้วประเด็นคือเป็นซามูไรอ่ะแต่โดนยิงหัวใครเป็น sniper เอามือมาตีเดี๋ยวนี้
พี่จะยิงชาโม่แล้วแล้วคราวนี้เอ้าชาโม่หายแล้วเป็นแป้งเป็นแป้งแทนแล้วมันยิงโดนแป้ง
แล้วทำไมคุณจะโดนยิงคุณไม่กลางโล่
ไม่โล่เมื่อกี้กลางกับพี่โซก่อนเพราะว่ากลัวว่าพี่โซจะเป็น
อ๋อ
โอ้โห
แล้วแล้วผมกำลังขึ้นลำเลยทำไมกินปับโอ้
อ๋อไม่ไม่น่าทำไมยืนนิ่งๆผมผมผมก็เลยม่วงไง
เป็นแค่
ขึ้นลำกล้องเลย
A malodorous offense to my palate.
เอาเอาเอาอะไรวะ ฮะโดดตอนแรกก็ได้เหรอ อืมอ๋อ
ครับผม แจงขอพูดอย่างหนึ่งนะพี่โซสแกนตัวพี่ไม้อยู่กับแจงพี่แป้งไม่ได้เป็นแน่ๆพี่คิดว่าพี่แป้งน่าจะเป็นวิศวะเพราะพี่แป้งโดดท่อโชว์ตั้งแต่แรก
อืมฉันเป็นคนมีความรู้
ใช่หรือเปล่า
เอาเป็นว่าฉันเนี่ยเป็นวิศวกรที่ค่อนข้างช่ำชองด้านการแบบทำเทคนิคต่างๆ และฉันช่ำชองในเรื่องของท่อด้วยแต่ฉันก็มุดท่อไปดูว่าฆาตกรคือใครและพอฉันมุดเข้าไปฉันเจอสีเขียวโดดท่อครับผม
ไอ้ป้า
ไอ้ฟา
เราไม่ต้องตีกันแล้วล่ะว่าใครเป็นวิศวกรตัวจริงอ่ะ
ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันนี่แหละวิศวกรตัวจริง
มันใช้มุกนี้เหรอเนี่ย
<laughs> ฉันเป็นวิศวกร
แกด้านมากไอ้ฟาง
เป็นวิศวกรที่ฆ่าคนได้ใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอน ตอนที่ยิง
ไม่ฉันเจอคนข้าม
ตอนตอนที่ยิงผมเจอวัวตายอยู่ในห้องไฟผมบดบดไม่ทัน
อย่าบอกนะมันคือวัวตายควายล้ม
เอาล่ะ
วัวนั่นก็คือโซเดอร์
ไม่ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
ไอ้วิศวกร ปลอมไอ้วิศวกรเก๊
วิศวกรจริง
แกวิศวกรเก๊เว้ย
ฉันเป็นตัวจริ
ฉันคือตัวจริง
ง ฉันเอง
อืม เฮ้ย วิศวกรว่ะ ของจริง เฮ้ย มันเป็นอะไรวะเนี่ย
พี่
ไรว่าไง
แจงขอโทษนะที่แจงทำให้ตานี้มันอาจจะเร็วเกินไปอ่ะ
อะไรเลย
ยังไงล่ะสิ
คือ เมื่อกี้ใช่ปะแจงอยู่กับพี่โมแล้วแจงเห็นพี่โมแบบตอนแรกพี่โมวิ่งผ่านห้องตรงห้องไอห้องเปิดไฟ
<giggles>
แล้วพี่โมเขาแบบปิดประตูแล้วทีนี้แจงก็เลยวิ่งมาแล้วแจงก็รู้สึกตังหงิดใจแจงก็เลยใช้โล่ในการป้องกันตัวเองอยู่ดีๆมันมีโล่ขึ้นบนหัวแจงแล้วมันก็เสียงดังชวิง
อ่า เฮ้ย
เวรเวรกรรมอะไรของผมเนี่ยมีมีลูกทีมเป็นปรางโดดท่อ แล้วก็ต้องมาเจอคนแพรรี่ต่อหน้า
<laughs> โอ
อะไรอ่ะ
้
ตัวเอง
นี่คือชะตากรรมของฆาตกรโชคร้ายฉันขอแฮชแท็กชาโมฆาตกรผู้โชคร้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แป้งแป้งตอนตอนปรางโดดท่อนี่ในไอไอห้องห้องกล้องใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
<laughs>
เออ
แล้วแล้วของแจงคือ
ใช่เลยครับผม
โอเค
ป้องกันตัวเองได้แบบแล้วกดถูกจังหวะด้วยนะ
โอเค
ลาก่อนครับฆาตกรโชคร้ายฆาตกรดวงซวย นายต้องเลิกเป็นฆาตกรนะชาโมคุงบายบ
แต่เลยยังมีโจรตะกะอยู่ห
อ่าไม่ใช่
าย
รือเปล่า
ผมไม่ใช่ผม อีกคนนึงต่างหาก
<giggles> มีอะไรจะสั่งเสียไหมเขียว เอ้า เอ้า
ยังมีโจรตะกะอยู่หรือเปล่า
กินแม่งรำคาญ
คือ
เป็นไรตายอ่ะ
อาจเกินนะพี่ไม้แก้ววัวพี่แป้งตอนที่
แป้งเป็นไรตาย
ท่อ
ไม่
พี่ไม้ทำกับพี่แป้งแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ผมกำลังเลือก
หิวเหรอ
วัตถุดิบอาหารที่ดีที่สุด ผมคิดว่าเนื้อแป้งน่าจะอร่อยที่สุด
ตรงนะว่านี่มันคือตาแห่งจังหวะจะโคนมากๆเลยจังหวะอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างพี่แป้งมุดขึ้นมาปุ๊บพี่โซกำลังวิ่งมาวัวพี่แป้งแล้วแจงก็เห็นพอดีต่อหน้าต่อตาคุณทำอะไรอุกอาจเกินไป
ไม่ครับ เพราะเพราะมัน
ขอ
เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ มันมันไม่สามารถ sabotage อะไรได้ครับ มันไม่มีอะไรเลยครับผม ผมต้องกินครับ ผมจำเป็นครับ
แกโหวตตัวเองเถอะ
ผมขอตายไปกับ ขี้ของแป้งดีกว่า
พี่กะจะเหวี่ยงคอร์สอีกแป๊บหนึ่งเนี่ย
วิญญาณพี่แป้งขึ้นมา
ทุเรศมาก แล้วฉันก็คิดว่าเออฉันสามารถกำจัดทุกคนออกไปได้แล้วฉันยัง
โคตรคอนเทนต์อ่ะ กินเสร็จแล้วเต้นยั่วด้วยอ่ะ
โยกเลย หัวโยกเลย
บุญค้อนก่อน
ปวดหัวปวดหัวมากไม่ไหวแล้ว
แป้งเป็นโลอะไรอะ
ชีวิต
วิศ
วิดวะวิดวะ